สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะ ชวนมาทำตัวนี้นะคะ นี่ ไม่โฟกัสอีกแล้ว นี่นะคะ ไว้ตกแต่งชิ้นงานของเรานะคะ อันนี้จะทำจากตัวกากเพชรนะคะ นี่เห็นไหมสวย ค่ะ อันนี้ ไม่ค่อยโฟกัสนะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ประกอบนะ ไม่ได้ประกอบนะคะ แต่ว่าเสียบ ไม้ไว้เฉยๆนะคะ ถ้าจะประกอบก็จะประมาณนี้นะ นี่ค่ะ น่ารัก แบบนี้ก็น่ารักนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นนะคะ ริบบิ้น อันนี้พี่เอากากเพชรนะคะ สีชมพูกลีบบัวเนาะ มาทำให้ดูนะคะ มีริบบิ้น มีหลอดนะคะ หลอดก็จะอยู่ที่ 3.5 มิลนะคะ เนี่ยมันก็จะเล็กนะ 3.5 มิล ใครมีที่แบ่งริบบิ้นก็เอาที่แบ่งมา จะใช้เบอร์2แบ่งครึ่งนะคะ สายวัด แล้วก็ ปืนกาวนะคะ กรรไกรนะ ก่อนจะเริ่มเนาะ เดี๋ยวขอไอ้นี่กัน นี่ เราก็ตัดริบบิ้นตัวนี้นะคะ ออกมาอยู่ที่ 150 เซนนะคะ ตัดออกมาเนาะ 150 เซน เราก็ใช้สายวัดนะคะ ถ้าไม่มีก็เอาไม้บรรทัดวัดได้นะคะ ก็วัดไปอยู่ที่ 150 เซนนะ ส่วนตัดออกมาเสร็จปลายหนึ่งข้างนะคะ เราตัดให้มันแหลมอย่างนี้ เวลาแบ่งมันจะได้ง่ายๆนะคะ นี่นะ แล้วก็ นี่นะคะเห็นไหม นี่ จะทำได้2ชิ้นนะคะ ริบบิ้น1เส้นเนาะ เรียบร้อย ก็จะมาลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำทีละชิ้นเนาะเดี๋ยวนะคะ เก็บไปก่อน ทำทีละชิ้นนะ ไอ้ฝั่งที่เราแบ่งอะค่ะมันเป็นอย่างนี้เราตัดให้มันตรงๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาหลอดค่ะ เอาหลอดมา พี่จะตัดนะเพราะว่าพี่จะสอดไม้ลูกชิ้นน่ะนะคะเพื่อความ แข็งแรงเนาะเวลาที่เราไอ้นี่ แล้วนำริบบิ้นนะคะปลายริบบิ้นนะคะ ทาด้วยปืนกาวหน่อยนึงทาด้วยกาวหน่อยนึงนะคะ เพื่อเราจะไปพันที่หลอดนะ นี่นะคะ แล้วหลอดนะคะเราพันตรงนี้นะคะเดี๋ยว พันตรงนี้ ให้มันเสมอกับขอบบนตรงนี้นะคะนี่เห็นไหม แล้วก็ดึงให้แน่นเลยแล้วเราก็พันไปเลยค่ะ หมุนนะคะ นี่ พอเราสุดเห็นไหม แล้วเราก็เนี่ยค่ะ อย่างนี้จะได้แน่นๆนะแล้วเราก็หมุนไป แล้วเราก็ดูปลายนี้นะคะว่ามันเรียบๆไหมถ้าเรียบๆเราก็แต้ม ปืนกาวแต้มกาวนะคะ นิดนึง แล้วเราก็หมุนเอามือเนี่ยนะคะหมุน เห็นไหม นี่ค่ะ แล้วก็กลิ้งก็ได้จะได้เรียบๆนะนี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ถอดหลอดนะคะ ตัดประมาณ 1 นิ้ว นี่ วางไว้ เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งเนาะทำแล้วอีกอันหนึ่งนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาริบบิ้น แตะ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 นะคะ จริงเราแตะที่หลอดก็ได้นะ แต่ทีนี้ นี่พี่อยากให้เห็น เราจะเอาเสมอขอบตรงนี้นะคะ เสมอขอบหลอดนะ เดี๋ยว มันมองผ่านกล้องมันก็เลย เอาค่อนข้างจะนั่นนิดๆ หมุนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็มือทำอย่างนี้ หมุนไว้ค่ะ ไม้ก็ช่วยให้เราหมุนง่ายนะ เพราะบางทีการใช้หลอดอย่างเดียวนะคะ เวลาดึงให้ตึงอะ หลอดมันจะพับ มันจะงอนะคะ ถ้ามันไม่มีไม้เนาะ ไม่มีไม้ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ มันก็จะตึง ไม่ค่อยจะโฟกัสเลย แล้วก็ เนี่ยค่ะ เราจัดนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถอดไม้แล้วเราก็ตัดค่ะ เราก็ไปแต่งกับชิ้นงานเราได้นะคะ นี่ ถ้าถามว่าใช้กาวสองหน้าได้ไหม ได้นะคะ แต่กาวสองหน้าเวลาที่เราทำไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ เราติดไปอาหารแรกๆมันจะติดดีนะ แต่ถ้าเรา ปล่อยงานเราอะ เนี่ยค่ะ มันก็จะอ้า เห็นไหม ตัวนี้จะชัดเลยเดี๋ยว ตัวนี้มันเป็นริบบิ้นเมทัลลิกเนาะ แต่ถ้าเป็นกากเพชรเหมือนอันนี้ค่ะ ตรงเนี้ยมันจะอ้าออก มันจะไม่สวยนะคะ แต่แล้วแต่สะดวกเนาะ แต่พี่ว่าถ้าใช้กาวปืนยิงกาวแบบเนี้ย มันจะเนียนกว่านะคะ อันนี้ตัดยาวไปนะ เราตัดให้สั้นตามความเหมาะสมที่เราจะใช้งานนะคะ แล้วเวลาใช้นะคะ เพื่อให้อยู่นะ เราก็หยอดกาว หยอดกาวแปะ หยอดกาวตรงนี้ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ไว้ใช้ได้กับหลายๆงานนะ โอเคค่ะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ